สวัสดีครับวันนี้พานะครับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับมาเข้าป่าแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ สมุนไพรนะครับ เถาเดือยไก่นะครับ หรือว่าผักหวานดงนะครับ เป็นสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยคลายเส้นนะครับ แล้วก็บำรุงกำลังนะครับ ลักษณะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในป่าแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูลักษณะต้นกันเลยครับ นี่นะครับสำหรับโทนเนื้อไม้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัดให้ชมนะครับ เจ้าเถาเดือยไก่นะครับ ช่วยแก้ปวดเมื่อยนะครับบำรุงกำลังนะครับ แก้เส้นตึงนะครับ สามารถนำไปเข้าตัวยากับ นะครับ ประดงข้อได้นะครับ จะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ในการบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อย นะครับ ปวดเข่าปวดข้อนะครับ ปวดตามเนื้อตามตัวนะครับ นี่ครับ นี่คือเถาเดือยไก่นะครับ หรือ เจ้านะครับ ผักดง นะครับ ผักหวานดงนะครับ โทนไม้จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับ ช่วงหน้าฝนก็จะ เหลืองฉ่ำๆนะครับ พอหน้าแล้งไปก็จะออกเหลืองโทนขาวนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งฝนตกไปเขากำลังซึมซับนะครับ ดูดน้ำนะครับ นี่นะครับ สามารถเอาไปดองนะครับ หรือต้มดื่มได้นะครับ นี่คือผักหวานดงนะครับ หรือเจ้าเถาเดือยไก่ ครับ โทนไม้ก็เป็นอย่างนี้เลยครับ ตะไคร่เขียวนะครับ อมน้ำตาลนะครับ ยิ่งกิ่งอ่อนจะยิ่งเขียวเยอะนะครับ ตัวนี้คือ เถา นี่ครับ ผมมาเจอแล้วครับ ต้นหนึ่งนะครับ เถาเดือยไก่นะครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นหนามนะครับ เหมือนเดือยไก่นะครับ แต่จะไม่คมมากนะครับ จะทื่อๆนะครับ ครับ แต่จะไม่คมมาก แต่ถ้าเหยียบก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ลักษณะ นะครับ เถา เป็นไม้ทรงพุ่มรอเลื้อยนะครับ ไม้ทรงพุ่มรอเลื้อยนะครับ กิ่งอ่อนๆก็จะออกโทนเขียวนะครับ โทนเขียว ถ้า แก่ขึ้นมาหน่อยก็จะออกโทนนี้ครับ เขียวน้ำตาล ตะไคร่เขียวนะครับ ตะไคร่น้ำนะครับ เห็นไหมครับ ออกเขียวออกน้ำตาลนะครับ นี่ครับ นะครับ จะมีหนามเป็นเหมือนเดือยไก่นะครับ ทื่อๆหน่อยนะครับ นี่คือเถาเดือยไก่นะครับ เป็นยานะครับบำรุงกำลังนะครับ แก้เส้นตึงนะครับ ปวดเมื่อยนะครับ แล้วก็ ช่วย เป็นยานะครับ ระบายนะครับ นี่คือลักษณะต้นของเขานะครับ มาดูกอใต้กอกันครับฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับกอเขา ลักษณะเนื้อไม้ครับจะเป็นโทนนี้ครับน้ำตาล ตะไคร่น้ำนะครับสีเขียวนะครับ สามารถใช้นะครับ ลำต้นกิ่งก้านนะครับไปต้มรับประทานนะครับเป็นยาหรือนำไปดองได้นะครับ ดื่มเช้าเย็นก่อนอาหารนะครับ แก้เส้นตึงนะครับบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยได้อย่างดีนะครับ ยังเป็นสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งที่ ยังพอหาได้นะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือผักหวานดงนะครับทำไมถึงเรียกว่าผักหวานดงครับเพราะว่าใบจะคล้าย ผักหวานมากนะครับนี่ครับลักษณะใบ นี่คือเถาเดือยไก่นะครับมาดูลักษณะใบชัดๆครับ นี่นะครับลักษณะใบ ผักหวานดงหรือ เถาเดือยไก่นะครับ คล้ายใบผักหวานนะครับ เป็นไม้ทรงพุ่มรอเลื้อยนะครับ จะฝากไต่ขึ้นไปตามต้นไม้อื่นๆนะครับนี่ครับ เราสามารถตัด กิ่งหรือลำต้นนะครับเอาไปทำเป็นยาได้นะครับ จะให้ตัวยาดีหน่อยก็เน้นเอากิ่งที่มีอายุหน่อยครับ ตัวอ่อนนี้ตัวยายังไม่เยอะนะครับจะมีต้นใหญ่กว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ เราเดินมาเจอต้นเล็กนะครับเลยถ่ายให้ดูก่อนครับ สามารถเอาไปต้มหรือดองเหล้าได้นะครับ นี่คือ ผักหวานดงครับยุงเยอะมากครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ นี่ก็ใช่ครับตัวนี้เป็นต้นเล็ก นะครับ จำง่ายๆนะครับสำหรับเจ้าเถาเดือยไก่นะครับ ลักษณะนี่ครับ เป็นจะมีหนามนะครับเหมือนเดือยไก่ทื่อๆนะครับแล้วก็ใบคล้ายๆผักหวานครับลำต้นก็สีโทนนี้นะครับ ตะไคร่เขียวนะครับ หรือสีน้ำตาลอมเขียวตะไคร่น้ำนะครับนี่ประมาณนี้เลย ลักษณะใบนะครับจำให้แม่นนะครับ คล้ายๆใบผักหวานนะครับ นี่ใบที่แก่หน่อยก็จะเป็นเขียวเข้มเลยนะครับนี่ครับนี่คือใบแก่ นะครับ ใครที่ ปวดเมื่อย เส้นตึงแรงๆก็ใช้ไปดองเหล้าได้นะครับ กินก่อนนอนได้นะครับ เอาไปปรุงเป็นยาหรือต้มได้นะครับ มีเยอะมากครับแถวนี้ ตัวนี้ก็พลูช้างใบด่างครับตอนนี้เลิกฮิตไปแล้วครับ เยอะมากพลูช้างใบด่าง ป่าแถวบ้านมีเยอะมากครับสำหรับไอ้เจ้า ผักหวานดงนะครับ หรือเถาเดือยไก่นะครับ ถือว่ายังพอหาได้นะครับ นี่ก็ใช่ครับต้นนี้จะมีอายุหน่อยครับจะออกโทนน้ำตาลเข้มเลยครับนี่ครับ ครับเขาจะฝากไปตาม ต้นไม้นะครับ อื่นๆต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ก็อาศัยอย่างนี้ครับ ลักษณะทรงพุ่มรอเลื้อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ลองเอาไป ทำเป็นยาดูนะครับสำหรับยาสมุนไพร ที่เราควรอนุรักษ์และดูแลนะครับ ควรตัดกิ่งเข้าไปนะครับ ให้แตกกอนะครับ ไม่ควร ใช้ถอนรากถอนโคนนะครับ ถ้าเอารากก็อย่าขุดเอาให้หมดนะครับ ตัวยาสำคัญก็มักจะอยู่ที่รากนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ